ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สบายดีหมดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ มื้อนี้เฮามาเอาเถ้าพี่น้อง มาเอาเถ้าอยู่หนองบัว งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต ธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวเขาเจ้าก็ออก ข้าวเขาเจ้าก็ออกหมดท่งเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด หมากบัวเขาเจ้านี่บ่ได้มาขอซื้อนำเขาเนาะ พี่น้องเอ้ย งามแท้นี่นะ ป๊าดโต
เห็นอยู่ปะ
ได้กินแท้บาดนี้ หางทองไทยแลนด์เนาะพี่น้อง บ่จักลาย
บ่จักเนาะ
เลี้ยวมาแด่
สบายดีพี่น้อง
เอาหยังบาดนี้
เอาหมากบัว
หลายอีหลีดอกบัวแบ้เขาเจ้านี่ ป๊าด เต็มหนองเขาเจ้านี่ ป๊าด โพดโพนี่ มาเอาเถ้าก็บ่มีเถ้าเนาะพี่น้อง
บ่เห็นจ้ะ
เน่าหมดแล้ววันศีล ใครเคยมาเอาเถ้าวันศีล
เห็นมันนั่งสองอัน เพราะว่าเถ้าเน่า
สิได้กินอยู่บ่
บ่ บ่ เบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่
เมือปะ
พอเมือได้บ่ได้ บ่ยอมนะมัน
ป๊าด พ้อแล้วพี่น้อง พ้อเถ้าแล้ว มันแซ่มาเบิ่งดูนี่นะ นี่ตัวจัก
เสี่ยวบ่
ป๊าด ความงามเพิ่นเอาเป็นอีหลี พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว โอ้ ใจเย็น ใจเย็น คือน้ำโลกไก่นี่ หนองบัวแบ้เขาเจ้าก็งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ใช้เถ้านั่นใช่
น้ำเด้อปอ
นี่ใช้เถ้า โอ้ งามอีหลี โอ้ย ก็มันงามอยู่แล้วเถ้านี่ โอ้ย เอาหลายๆโลด โอ้ย งาม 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 นี่เลือกเอา งามอีหลี พ้อแล้ว พ้อแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติก่อน น่า ดอกบัวแบ้บ่นี่ แม่นดอกบัวกินเนาะ ดอกบัวไหน แล้วเขาอันนั้นบ่
ลงวัดลงวา
โอ้ สามหนอง สี่หนอง ดอกบัวแบ้นี่ งามงาม เจ้ามีหม่องเดียวนะจ๊ะ คือพี่น้องว่าดีใจนะจ๊ะ เอาปิดนะ
มันอยากโคก มันเอาง่าย
เจ้าก็มุดลงเอา <laughs> พี่น้องนะมุดลงเอาโลด ใส่แรงงาน ใส่แรงงานคนก่อน ใส่แรงงานเด็กก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กบไผ กบซาบอนะ นี่พี่น้อง ป๊าด งามอีหลี งามดอกบัวเลยพี่น้อง บ่แม่นงามอันดอก
ลงไปเอา
<laughs> มากับหลานชาย มาแต่โรงเรียน พี้เฮ้ย ป้า เขียวอมทุ่มอมทิ่มอยู่แถวนี้ เฒ่านะหลายอยู่แถวเหง้าไม้นี่หลายอีหลีเด้ เขียวอมทุ่มอมทิ่มนี่พี่น้องนี่ มีแต่เฒ่าหมดเลยนี่ นี่ หลายอีหลีแถวนี้ หลายหลายหลาย บูมาโลด เอาเฒ่าเด้พี่น้อง บ่แม่นงมหอย เอาเฒ่าเด้ บ่แม่นงมหอยนี่ เพิ่นเอาเฒ่า เมือลาบกินมื้อแลง นี่พี่น้อง ดอกหมากบัวพี่น้อง งามอีหลี ออนซอนเด้ ออนซอนหลาย เขาเจ้าปลูกไว้หลายอีหลีหลอ เบิ่งเพิ่นเอาเฒ่าก่อนพี่น้อง เฒ่าก็ได้ขี้เหยื่อ เฒ่าบ่อยากงามปานใด ขี้เหยื่อมันอยากหลายเด้ มันอึด เพราะมันหนองมันหกเนาะ
หนองมันหก
นี่ เฒ่า
บ่คือหนองมันแปนเด้ มันแปน เฮากวาดแป๊บเดียวก็พอ ถ้ามันเกาะนะเฒ่านั่ง สาหร่ายน้ำจืดพี่น้อง เมือแล้วพี่น้อง มันหลังจากที่เอาเฒ่าแล้ว ได้เคิ่งตาพี่น้อง บ่ได้ให้เบิ่งซ้ำ
หลานนี่ก็
เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่เฮือนก็ได้ เฒ่านะพี่น้องเอ้ย ได้หลายส่ำใด เบิ่งเฮาตอนเฮาเลือก เฮาสิปรุงแต่งไปแล้ว ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ข้าวเขาเจ้าก็ออกงามอีหลีหลอ ออกหลายขนาด
เออ สิพอ พอกะสิ
นี่พี่น้อง ข้าวนาเขาได้นี่นะ เป็นนาบ่าวภูไทซ้ำ มาเอาเฒ่าอยู่นาเพิ่น ข้าวเพิ่นนะ งามโพดโพ ออกมาท่ง สิได้กินไวอยู่ดอก เพิ่นสิเฮ็ดกินข้าวเหมาได้เนาะ โอ้ ป๊าด งามพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาบ้านนา
ย่างไว ย่างไว
มากับสาวการ์ตูนกับหลานชาย เข้าโรงเรียนอยู่ ป.4 ยังเว้าบ่รู้จักอยู่
3
ป.3 บ่นี่ ข้าวเขาเจ้านี่ งามอีหลีแล้ว
มือยังจับบ่ได้นี่ นี่ อ้วนก็ดอก
อ้วนเนาะ แตนตอด
ตอดแตน
เครื่องใส่หอย เครื่องใส่หอย เครื่องใส่ลาบเฒ่าพี่น้อง มีหอย มีทั้ง โอ้ เครื่องเฮาหลายนี่ ผัก มีหมากลิ้นไม้นำ
เอาลงเลยนะหอยนี่
ลงโลด
หกศูนย์สามตัวของกิน
ฮะ นี่ เก็บ
มีหอย แล้วก็มีหมากลิ้นไม้พี่น้อง ผักแพว ผักถั่ว มี
สามหน่วย
มะเขือคืน นี่พี่น้อง โต
นี่
ตาแซ่บนี่ หัวสิงไคก็มีพี่น้อง
นี่ อันนี้ก็
หมากพริกก็หั่นลงไป บอกไปเนาะ
หัวสิงไคนี่ ถั่ว ถั่วกับบักพริกนำกันนี่ พริกลูกโดดพี่น้อง
สามโต
แซ่บนำกันเด้อ
ศูนย์น่ะ
นี่
ข่ามะเขือ
นี่เด้ กูจะ 000
ป๊าด เป็นตาแซ่บพี่น้อง เครื่องหลายเลย เต็ม เกือบเต็มหม้อ
หม้อน้อยๆ เอาเนาะ เอาเนาะ
ใส่ป่นกบคักแน่
ທັງກົບທັງກະປູໃສ່ນະ.
ເຂົ້າຂົ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ນ້ອຍ.
ພໍບໍ່?
ອີກ ຢາໂລດ ຍັງບໍ່ເທົ່າໃດມື້ ບໍ່ເທົ່າໃດມື້.
ພິກຜົງ.
ພິກຜົງພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ເຜັດໆໂລດ ພິກຜົງນີ້.
ຜົງ ພິກຜົງ.
ພໍ ພໍ
ພໍ ໂທ ໂທ ໂທ.
ພໍແລ້ວນະ.
ເອົາເຂືອນີ້
ມະເຂືອຄືນພີ່ນ້ອງ ແນວມັນ.
ພໍແລ້ວ.
ເອົາມາໃສ່ມະເຂືອຄືນບໍ່ແຊບ.
ນ້ຳປາແດກເຮົາໃສ່ໄປໃນນີ້ລະ.
ອໍ ຄືມີໄອ້ຕົວໄອ້ແທ້.
ນ້ຳໜ້ອຍ.
ສົດງ່າຍ.
ເອີ ຍັງເດ້.
ແນ່ນອນ.
ຄ່ອຍຕອງເນາະ ຄ່ອຍເນາະ.
ຕອງເອົາເຮີ້ຍ ຕອງເອົາ. ແຊບໆນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ມຸດຈໍມາກິນພີ່ນ້ອງ ທະລຸຈໍມາກິນໂລດ.
ແຊບມຸດຈໍພີ່ນ້ອງ.
ລາບເທົາໃສ່ເຄື່ອງຫຼາຍຢ່າງ. ອໍ ເຕັມຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ຊິກິນໝົດບໍ່ນີ້? ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ.
ສອງບ່ວງໃສ່
ສອງບ່ວງນີ້ນະ.
ເດີພີ່ນ້ອງ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນລາບເທົາພີ່ນ້ອງ.
ກິນລາບເທົາ.
ມັນກໍກິນ ມັນກໍປີ ມັນກໍກິນ ຄັ້ງແລກເລີຍ ມາໄດ້ກິນລາບເທົາ.
ຄັ້ງແລກຂອງປີ.
ວ່າຄົນລະມັກກິນຢູ່ບໍ່ຊັ້ນນະ? ດຽວเราກິນ
ກິນລາບເທົາເດີ ເພິ່ນເຮັດຫວານກິນນະ.
ມື້ນີ້ບໍ່? ເຮັດມັນ
ມັນເພີ່ມ
ເບິ່ງດອກ ເບິ່ງດອກ ฉัນເຮັດຫວານນະ.
ກິນລາບເທົາເດີປ້າ. ໂອ້ ເຕັມຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ ໃສ່ຫອຍ ໃສ່ຕົ້ມ ປ່ນກົບ.
ເອົາຫວານມາແລກກ່ອນ ຈັ່ງໃຫ້ກິນ.
ກິນຍາກບາດ ມັນບໍ່ຫ່ຽວ.
ກະບ່ວງເດີ ນີ້ ຝາບ່ວງເສຍເພິ່ນ ເທົາເຮົາລວກສຸກ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງຕອນເຮົາລວກເນາະ.
ແລ້ວເຮົາລວກກ່ອນ.
ລວກໄດ້ບໍ່ເບິ່ງ. ລວກ
ລວກ
ນ້ຳຮ້ອນໆ ເຊັດກາບໝົດ.
ໃຫ້ກິນດິບ ບໍ່ກິນດິບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລວກກ່ອນ. ຄົນຊິມາໄລ່ເລີຍ.
ຄຳໂຕໆ.
ແຊບອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນເຖິງບໍ່?
ຍຳບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ເຫັນນະເນາະ. ຈັ່ງກໍຊອງໝາກນະ ມາກິນກັບອີກ.
ເອີ ຕອນໃຫຍ່ໆ
ໝາກເຫຼັ້ນໄມ້ນະ.
ນີ້ຕົວໃຫຍ່ຂອງຫີນ
ຍຳກຶບໆໂລດ ໃສ່ໝາກເຫຼັ້ນໄມ້ນຳພີ່ນ້ອງ ຂອງແຊບ.
ມືໄປຈັບບ່ວງກໍບໍ່ຢາກໄດ້ນະ. ເພິ່ນກິນສາຫຼ່າຍທະເລ ເຮົາກິນສາຫຼ່າຍນ້ຳຈືດ.
ສາຫຼ່າຍນ້ຳຈືດບໍ?
ບ່ວງສອງແລ້ວນະ ສ່ວນເພິ່ນກໍ
เอาไว้ใส่
ໂອ້ ຂອງຂ້ອຍ
ບໍ່ ວ່າເປືອງເຂົ້າແລ້ວກິນລາບເທົາເນາະ.
ເປືອງຄືເກົ່າ.
ບໍ່ ຍັງວ່າຈະກິນເຂົ້າ.
ເຂົ້າເຕັມບ່ວງ ເຂົ້າເຕັມຄຳ.
ແຊບຢູ່ນີ້ ມັນເປືອງມັນພໍເນາະ. ນົວຢູ່.
ຄັນເຮົາມີງາ ໃສ່ງາ ຍັງຫອມ.
ເຄີຍບໍ່?
ເຄີຍ. ໃສ່ລາບມືໃສ່ອັນ ໃສ່ໄອ້ຫຍັງ ໃສ່ງາ.
ເອົາກະປິມາຂູດແລ້ວມັນຄືເປັນ
ອີກແລ້ວ ຢອກໄປອີກແລ້ວ.
ມັນຈັ່ງແຊບບໍ່?
ມີກະປິ
ມັນກໍແຊບຄືກັນພີ່ນ້ອງ ຄັກແລ້ວນີ້.
ເອົາພລິກຂູດ ຂູດກະປິ.
ເຕັມຄຳເລີຍນະ ບ່ວງເຕັມບ່ວງ ສຸດເນັ້ນໆ.
ຟ້າກໍຮ້ອງຫຶ່ນໆຢູ່ ສຽງຟ້າແຕກ.
ເປັນຫຍັງເນາະ ບໍ່ຕ້ອງບິນ.
ບໍ່ຕ້ອງເພງ
ເພງບໍ່ໄດ້ຟັງເລີຍບາດ ເສຍດາຍເດ້.
ຟ້າຮ້ອງ.
ກິນເບິດບໍ່ເຕັມຖ້ວຍນີ້?
ໂອ້ຍ ມັນກໍບູດແລ້ວ ດຽວມາເຮັດອັນນີ້ ກິນໝົດຈ້ະ.
ເບິດ
ເບິດໝົດເດ້.
ເຂົາຈະເພິ່ນຊອບ.
ຈະໄດ້ຍິນວ່າບໍ່ໝົດນະ.
ຕົວອີກໝົດຕົວ
ໂອ້
ນີ້ລະ
ຕຶງຫົວຈະໄຂ່ຫາຫົວ
ຄັກບໍ່?
ຫາປານ
ຄັກບໍ່?
ຄັກ ຄັກ ຄັກ.
ດຽວມາເອົາໄປໃສ່ຫຼາຍເຈົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ປານໃດ ຂ້ອຍ ມັນໝາກເປັນໄມ້ນັ້ນ ຈຳໄປຢູ່ໃສບໍ່?
ມັນໄມ້ສອງຕອນ.
ເຈົ້ານະ. ມັນໂຫ ມັນໂຫໃສ່ມາສອງໝາກຄົນ
ນະ
ມັນຈະຂົມຄັກ.
ຫຼາຍ
ຂາວຫຼາຍ.
ມັນຈະຂົມເນາະ ວ່າກໍບໍ່ຂົມຊ້ຳ ກໍໄປເອົາປີມັນອອກຊະເນາະ. ຢ້ານມັນຂົມໂພດ ກໍເລີຍວ່າໃສ່ແບບເດັດອອກເປັນເນາະ.
ເຊື່ອວ່າຢູ່ເຮືອນມັນຫຼວງຢູ່ແຂງຄົມ.
ສອນ
ບໍ່ສອນເຮືອນແຫຼະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມັກຄືກັນ ນີ້ກໍບໍ່ກິນຄືກັນ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ມັກແຂງຄົມ.
ເປັນເຮືອນແລ້ວ
ແຂງຄົມອະໄລກິນ ແຊບນະ.
ເອົາແກງທຳມະດານະ.
ແກງເປາະ ແກງເປາະ.
ໂພະ ຂາຍຫອມ.
ເອົາໄປຈັກ
ແກງຄົມບໍ່ຢາກ.
ຂົມ ຂົມເປັນອັນນັ້ນໄດ໋ ຂົມ.
ຫຍ້ຳກໍບໍ່ຢາກໄດ້ເນາະ.
ຂົມແບບເຮັດແຕ່ຍ່າລາວມັກກິນ.
ຍ່າມັກ
ຍ່າກິນເດັດໄດ້ ຫຍ້ຳປຸດໆກິນໄດ້ເພິ່ນນະ.
ຍ່ານະ.
ຂົມແນ່ ປຸດໆກິນໄດ້ນະກໍ
ເບິດພວງ ກັດຂວດພໍດີ.
ໄປ
ໄດ້ນະ.
ເອີວ່າ ກິນເກັ່ງນະ ກິນບໍ່ໄດ້ເພິ່ນ.
เริ่มสิอิ่มแล้วบัด
อิ่มแล้ว
นี่ก็เริ่มแล้วเนาะ มันสิหมดแล้ว
อิ่มไวแท้
หมดแล้วเนาะ
บ่เคิ่งท้องอยู่
ว่าไปกินเทายังกินหลายอยู่
กินเบิ่งนะ สมอยากถ่า 3 มื้อ อยากกินเทา 3 มื้อพี่น้องเอ้ย
สู้กินใส่น้อง
บ่ได้ไปเอา บ่จักหนอง เจ็บเด้ ไปทันได้เห็นฮอดเทา แตนกะตอด คันแม่นว่าบ่ได้เทานี่บ่คุ้มแล้วมื้อนี้ลุบ
มา พอนะ นะ ผม
เฮาบ่กินปาก มันก็ไปกินปากกับปาก เฮาบ่กิน ซอยมันกินต่างหากนั่น แล้วก็เอาซอยมาปากมากิน
กินคือกันนะ
กิน
มันกูบ่เห็น กูเห็นได้เลย
เด้ตอน ไปถือสองตอนหันไว้
ไว้นะ ผมพ่นเนาะ
มันขมพอดีหน่อย
เขาก็ติดมือค่ะ คนรู้
มาจะดี
ใบที่เนาะ
เจอเท่า
มายัง
สมุนไพรกะปิกินเสียบเองเนาะ ล้างตู้ด้วยนะ ก็จะปีก ไก่หายเสียมันหายสีใหม่
ไม่ร้ายแค่
มันหายเอาได้ไป
หายอันปกติหายเครื่องใหม่
น้ำว่าขมขม
เนาะ
น่าขม
เอาถ้วยออกมา ไปล้างถ้วยมันเบิดเลย เล็ก
มาเถอะ เผ็ด สุดแล้วแม่เจ้า
ใช่แล้ว
เผ็ดบ่ เผ็ดอันนี้ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ สุหม่องสุบ่อน พ้อกันคลิปหน้า สบายดี